วันนี้เรามาสวนค่ะ สวนไผ่ชุมแพ วันนี้เราปลูก ลุงเพิ่มปลูกอะโวคาโด อะโวคาโด ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพันธุ์ พันธุ์แฮทหรือพันธุ์อะไร <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ให้รอโตแล้วจะรู้ ปลูกหลุมละสองต้นเผื่อ เผื่อว่า บางต้นอาจจะไม่รอด แต่ถ้าขึ้นสองต้นก็โอเคก็ดีค่ะ แต่ว่าดูแล้วก็น่าจะ ขึ้นทั้งสองต้นนั่นแหละ ว่าต้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่ เดี๋ยวฝนก็ตกนะคะ เดี๋ยวไปดู ไอ้ที่เสร็จแล้ว นี่คือ อีกต้นอีกหลุมหนึ่ง อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า อยู่รอดปลอดภัยนะลูก อยู่ดีมีสุข ขอให้ได้อยู่ได้กินได้ ทำบุญทำทานนะคะ ดกดกดกเฮงเฮง